อดีตหน้าสิว แต่ตอนนี้หน้าใสแล้วครับ สิวเป็นปัญหาที่ใครๆก็เจอครับ โดยเฉพาะตัวผมเอง ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีผิวหน้าที่แข็งแรง ใช้ครีมอะไรก็ได้ เลยไปเลือกซื้อครีมนะครับในเน็ตและก็ตามท้องตลาดทั่วไปมาใช้ แต่พอเลิกใช้เท่านั้นแหละครับ สิวเห่อขึ้นมาเลยครับ มีทั้งสิวอุดตัน สิวอักเสบ ช่วงนั้นเนี่ยผมหมดความมั่นใจไปเลยครับ แต่โชคดีนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยผมได้เจอนวัตกรรมดีๆอย่าง luminesce ครับที่ช่วยกู้หน้าผมให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ต้องขอบคุณนี่เลยครับ 2 ตัวนี้เลยครับ ตัว cleanser และตัวเซรั่มครับ ตัว cleanser เนี่ยนะครับใช้เพียงเล็กน้อยมากๆเลยนะฮะประหยัดฟองเยอะนุ่มทำความสะอาดได้ล้ำลึกเลย สิวอุดตันเนี่ยจะหลุดออกมาเลยนะฮะและที่สำคัญยังทิ้งความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าหน้าไม่แห้งด้วยครับ ส่วนตัวนี้ตัวเซรั่มครับ ตัวเซรั่มเนี่ยมีส่วนผสมที่ดีมากๆเลยคือ Growth Factor ช่วยฟื้นฟูและบำรุงผิวของผมให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งครับ ผิวหน้าแข็งแรง ปลอดภัยไร้สารเคมีด้วยครับ ขนาด 2 ตัวยังว้าวขนาดนี้คิดดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ทั้งเซตเนี่ยจะว้าวขนาดไหน ตอนนี้นะครับผิวหน้าผมแข็งแรงแล้วก็ดูดีขึ้นมากๆ ไปไหนมาไหนมีแต่คนทัก ความมั่นใจของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยเท่าเลยครับ จนมีพี่สาวท่านหนึ่งนะครับ inbox เข้ามาสนใจที่จะลองใช้ชุด luminesce เนี่ยครับและทำให้ผมเนี่ยขยายธุรกิจไปต่างประเทศได้ด้วย นี่คือจุดเปลี่ยนนะครับ และหลังจากนั้นก็มีคน inbox เข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับ luminesce ครับ ต้องขอบคุณชุด luminesce จากบริษัท Jeunesse Global ครับ ที่กู้หน้าพังของผมให้เป็นหน้าที่ปังได้ครับ